ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มีโปรไฟล์อะไรน่าสนใจ ไม่ได้เรียนเมืองนอก ไม่ได้มีเส้นสาย ไม่ได้มีเงินทุนอะไรติดตัว สิ่งเดียวที่เขามีคือความรู้สึกเล็กเวลาอยู่ท่ามกลางคนเก่งๆ ผมว่าหลายคนน่าจะเข้าใจความรู้สึกแบบนี้ดี เวลาที่เข้าไปอยู่ในห้องประชุม แล้วรู้สึกว่าทุกคนดูมั่นใจ มีความรู้ มีคำพูดคมๆเตรียมมา ส่วนเราก็นั่งเงียบๆ ก้มหน้าจด เพราะกลัวพูดแล้วจะดูไม่รู้เรื่อง ผมเคยเป็นแบบนั้นครับ และตอนที่รู้สึกว่าตัวเองเล็กที่สุดนั่นแหละ ผมได้เจอหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่าวิชาคนตัวเล็ก มันไม่ใช่หนังสือที่มาสอนให้เราคิดบวกลอยๆ หรือบอกว่าเชื่อมั่นในตัวเองแล้วทุกอย่างจะดีเอง แต่มันเหมือนมีคนมาเล่าให้ฟังว่า คนธรรมดาแบบเราก็มีทางไปถึงจุดที่ยิ่งใหญ่ได้ แค่ต้องเข้าใจวิธีคิดของคนที่เคยรู้สึกเล็กและไม่ยอมแพ้ ผู้เขียนยกตัวอย่างคนธรรมดามากมายที่เริ่มจากศูนย์ เช่น นักเขียนที่ถูกปฏิเสธนับสิบครั้งก่อนจะได้ตีพิมพ์ หรือเจ้าของธุรกิจเล็กๆที่ล้มมาแล้วหลายรอบ จนวันหนึ่งเริ่มเข้าใจว่า ความล้มเหลวไม่ได้น่ากลัวเท่าความคิดว่าเราไม่มีสิทธิ์จะสำเร็จ หนึ่งในบทที่ผมชอบมากชื่อว่า จงขอบคุณข้อจำกัด มันบอกว่าคนตัวเล็กอย่างเราอาจไม่มีทุน ไม่มีเวลา ไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น แต่ข้อจำกัดนี่แหละ ที่ทำให้เราต้องพัฒนากล้ามเนื้อความคิด ต้องมองเห็นทางออกที่คนอื่นไม่มอง ต้องใช้ความคิดแทนเงิน ใช้ความกล้าแทนคอนเน็กชัน หลายคนที่กำลังฟังคลิปนี้ อาจเป็นนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบ แล้วไม่มั่นใจว่าจะไปทางไหน หรือเป็นพนักงานบริษัทที่รู้สึกว่าเติบโตช้ากว่าคนอื่น หรือแม้แต่เป็นฟรีแลนซ์ที่พยายามทำอะไรบางอย่าง แต่เจอแต่คำว่ายังไม่ work ผมอยากบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องใหญ่ตั้งแต่วันแรก แค่เป็นคนตัวเล็กที่ไม่ยอมอยู่เฉย และมีวิธีคิดที่พัฒนาตัวเองในทุกๆวันนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่แท้จริง คนตัวเล็กไม่ได้หมายความว่าไร้ค่า แต่มันหมายถึงคนที่ยังมีพื้นที่ให้เติบโตอีกมาก และถ้ารู้วิธีใช้ความเล็กให้เป็นประโยชน์ คุณจะได้เห็นสิ่งที่คนตัวใหญ่บางคนมองไม่เห็น หนังสือวิชาคนตัวเล็กไม่ได้เปลี่ยนชีวิตผมในชั่วข้ามคืน แต่มันทำให้ผมเปลี่ยนวิธีมองตัวเอง จากคนที่เคยกลัวเสียงตัวเอง มาเป็นคนที่กล้าคิด กล้าพูด และกล้าทำ แม้จะตัวเล็กก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันใหญ่เกินไป ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูครับ มันอาจจะทำให้คุณเห็นคุณค่าในความเล็กของตัวเองแบบที่ผมเห็น ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้จนจบ อย่าลืมกดติดตามไว้ ถ้าคุณอยากได้แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ทุกวัน แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ